สวัสดีค่ะหวัดดี เอฟ ซี แฟนช่อง คนนำโชค Channel เสี้ยหน่อยผ้ารวยค่ะ วันนี้เสี้ยหน่อยมีแนวทางของปู่สำนักสงฆ์มาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ ซึ่งตัวเลขเพิ่น เข้ามาแล้วหลายงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาแล้วหลายงวด แต่งวดที่ผ่านมานี่ โอ้ยถือคักถือแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ของปู่ถูก เป็นล้านค่ะ ถือเป็นล้าน แต่ว่าเพิ่นกะ ได้โอนมาเฮ็ดบุญกับปู่เป็นแสนคือกันเนาะค่ะ สำหรับเลข ปู่สำนักสงฆ์นี่เข้ามาโดนแล้วเด้อค่ะ เข้ามาหลายงวดแล้ว แต่เซียนหันบ่ได้เอามาลงช่องเนาะค่ะ เพิ่งจะเอาลงช่องงวดนี้เป็นงวดแรก มันสิเป็นจังใดพ่อเอามาลงช่องเนาะปู่เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็บอกอยู่ คันเอาลงช่องมันสิเป็นจังใดเนาะตัวเลขนี่คันบ่ลงช่องนี่ถือคักถือแน่ ค่ะ มันสิว่าโอ้ยเลขออกแล้วจังค่อยมาเว้าเนาะสิเป็นจังซั่น ค่ะแต่งวดนี้ปู่เพิ่นบอกว่ามั่นใจคือเก่าเด้อค่ะตัวเลขเพิ่นก็ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้มาแล้วงวดนี้ฟันตัวเดียวเลยค่ะ ฟันตัวเดียวชุดสามตัวโคโลค่ะท่านท่านผู้ชมค่ะ เลขปู่เพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะบ่หลายตัวจักเทื่อ แล้วก็ฟันให้พร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยคือคักคือแน่แต่เอาจังไรเฮาก็ไปรับชมรับฟังจากปาก ปู่สดสดๆเลยค่ะ
น่ะ
จ้ะ
แต่มันออกสองแต่ออกสามน่ะแต่ว่ายุ่มองนี้มันออกสาม
อ
ครั้งแรกของเขาพรรืษา
ม
มันเป็นเมื่อดีแท้เมื่อเขาพรรษาวันสารหบูชา
บัดจ้ะ
เมื่อนี้มันมันเป็นเขาประดับดินเปิดเขานั่นมันเป็นเขาสากพยาน
เขามาทั้งปีถือเบิดบ้าน
โอ้ถือกัน โยมจะให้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 ตังค์บางคนเขาถือล้านหนึ่งเขาจะให้แสนหนึ่ง
โอ้ย เอฟ ซี ถือเป็นล้าน
เขาทายไม่เบิดละเงินน่ะเขาทายโยมไม่เบิดนั่นแหละที่มาถวายไว้
จ้ะ
มันมันต้องมีลอตเตอรี่ให้มึงพร้อมเด้มึงเป็นบัตรสิบอก
โอ้จะบ่เป็นหยังเดี๋ยวให้จบคลิปปู่กับทายส่งไลน์มาให้หนูแล้วหนูจะให้
เออ เออ
เอฟ ซี เบิ่งเนาะปู่เนาะ
ต้องมีลายเขาก่อนเดี๋ยวไปทายจะมึง
จ้าบัดนี้งวดนี้ได้แล้วบอกค่ะปู่
เออ นั่นแหละได้ได้แล้วค่อยสวดตัวเปิดมันน่ะมันเป็นไอ้สาม มันเป็นไอ้ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามเนี่ยเลือกเอาเอาสามไปใส่ขนาดตัวเด่นเด่นนี่ตัวเด่นเด่นนี่คือสาม คือไอ้แล้วก็ไอ้สามศูนย์เก้า
โอ้ให้เป็นสามศูนย์เก้า
เออเอาเอาเลขท้ายมาใส่ตัวหัว
โอ้ สามศูนย์
คืองวดนี่แหละที่คอยคอยบอกให้โยมอ่ะคือมันงวดออกเก้าเจ็ดนั่นแหละมันออกเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์หนามันเป็นศูนย์เก้าเจ็ดเลขข้างล่างเลขแต่ออกข้างล่างเลยแหละเป๊ะเลยน่ะ
อื มได้สามตัวเม็ดเดียวนี่บ่จ้าปู
เออทายไปอยู่ เออเม็ดเดียวเลย
เอา
บ่ต้องกลับตัวอันเนี้ยตัวเก้าศูนย์สามเนี่ย ถ้าตรงๆรอดมันจะออกตัวออกตรงๆแล้วกลับให้แล้วนะตัวเปิดมันเป็นอันนั้นแหละเป็นศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ตัวเปิดมันเป็น
เขียนไว้นะว่าจะว่ามันบางทีมันสิออกตัวเปิดจะได้
อ๋อเดี๋ยว
ท่านบอก
เดี๋ยวนะจ้าปูต่อตัวเปิดนี่เป็นศูนย์เก้าสามแล้วปูมาให้เอาเป็นสามศูนย์เก้าเป็นสองหางเนี่ยมาจ้าปู
เออเพราะว่าตรงเก้าคือว่าเลขมันกลับกันในภพนั่นน่ะพันธุมาให้สุนมาหลวงพ่อเห็นเลขมันเป็นอย่างนี้
จ้า
เออมันจะออกตัวนี้ของหลวงพ่อหลวงพ่อเห็นมานี่ จะปีถ้าปีห้าหกเริ่มเห็นน่ะสวดเขาซี่หางว่าแล้วถ้าบ่มีใครมาขัดขวางน่ะ
จ้า
เออมีผู้ขัดขวางจบเลย
ค่ะปู
บ่ต้องไปเฮ็ดเลยเลขมองนั่น
จ้า วันนี้งวดนี้สองตัวบ่ได้บ่
นี่ว่าเลขอยู่นี่บ่มีไผหลวงพ่ออยู่อยู่ผู้เดียว
สองตัวได้แน่บ่ค่ะปู
สองตัวนี่มันเป็นเลขธูป โยมเขามาแล้วขอไปสวดเอาแล้วมันได้ มันได้แปด แปดสองหก
ค่ะอุ้ย
แต่บ่มั่นใจแต่ว่ามี มีเอียวอยู่สองหกกับสองเจ็ดนี่
อืมสองหกกับสองเจ็ดแปดที่โท
แต่คอยมั่นใจสองหกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจุดตรงก็ไม่ออกเขาจุดก่อนเขามาเป็นเจ้าภาพนะ
อุ้ย
สองหกแล้วจุดมันไอ้ตัวสามมันบ่มีแสดงว่ามันให้สองตัว
ค่ะปูสองหกนี่อัดเอาโลดบ่
วันนี้คอยจะมาจุดอีกเทื่อนึงอีกก่อนมันจะเป็น สองหกนั่นแหละมันจะบ่มันบ่ชัดเจนใช่ว่าอยากใคร ลงแทรกให้มึงเนี่ยแหละ
บ่ปูสองหกนี่อัดเอาก็คักโลดบ่จ้า
เออเนี่ยสองหกนี่แต่อัดเลยแต่มันใจตัวเลขกระดาษเพราะว่ามันออกเป็นสเปะเลยแหละ
จ้า
เออสองหกข้างล่างก็เป็นน่ะ
ค่ะถ้าจะเป็นเป็นเป็นล่างเนาะปูเนาะ
เออเพราะว่าตัวบนมันแตก มันบ่แตกมันจะเป็นสามบ่สามแต่แปดคอยคอยมึงแล้วมันว่ามันจะเป็นแปดมันบ่แม่นหรอกเพราะว่ามันต้องเป็นสองตัวเพราะว่าสามตัวข่อยมันมีแล้วหั่นนะ
ค่ะ
สามศูนย์เก้าข่อยเด่นให้แต่ว่าเป็นข้างล่างสองตัวแล้วแหละมันสองเทื่อมันตรงกันกับโยมน่ะ
สามศูนย์เก้า จ้า
อยู่มองอยู่มองพญานาคมองเป็นอันนั้นเป็นมองเทศมองใบของพญานาค
ค่ะปู อันนี้เลขทูป
เออเจ้าส่งลายมันน่ะมีลายไปส่งไปส่งไปให้มึง
อื
เออ
งวด
ม
นั่นแหละ
งวดว่าหันถือหลายอยู่บ่ปู
โมมันใจ ไปสองหกรถ
เป็นล้าน
ตัวเดียวรถข้างล่างอ่ะ
เอฟ ซี ถือเป็นล้านมาถวายแสนหนึ่ง
โอ้ยมันหลายก็หัน แต่ก็โอดมาแต่ค่าคู่เนี่ย ตัวละสองสามแสน
อื งวดนี้ให้ได้จังสั่นเด้อปู
เมืองเมือง ท้ายสลิปท้ายสลิป
คือเว้าเป็นใจขึ้นแค่บาดนี้
ไป ไปให้เมืองแล้วกันการโอนเงินน่ะ
ปูใจ
มีมันมีมีลาย
อืม
ลายข่อยอยู่
ทีมงานใจขึ้นแล้วที่บาทนี่
โยมติดตามข่อยเป็นพันคนเนาะ
ต้น
ถ้าโอนไม่ข่อยคนละร้อยสองร้อยแล้วเป็นพันคนอยู่คูณกันไปจ้ะ
อื
แต่
อืม
ม
ค่าคู่ซื่อๆได้นี่ ค่าถือแต่คนละห้าหมื่นสองหมื่น
สองหกสองเจ็ดสองหกนี่อัดเอาโลด
เออแต่วันนี้สามตัวตัวกระดาษข่อยแหละสามศูนย์เก้าน่ะ
สามศูนย์เก้านี่
ตัวเปิดมันมันเปิด เออ
มีเท่าไร
นี่ตัวนี้ประเด็นให้สามศูนย์เก้า
อืม มีเท่าไรอัดเอาโลด
เคยเอาเลขท้ายมาใส่ตัวหน้าตัวเปิดมันเป็นศูนย์เก้าสาม
จ้าปู วันนี้ปู
เออบัดนี้เขามันอีกคนละภพกลับกัน
ค่ะปูมั่นใจร้ายปานใดเนาะงวดนี้เนาะ
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์บ่เป็นร้อยอันนี้
บู๊ ยล้านเปอร์เซ็นต์
คนทิ้งลูกภาพว่าพุ่นแล้วคอยจะฟันกลางคืนเขาเห็นแล้ว
ฝันมาจากไหนปู
มันมีใส่สุดขาวมาเต็มเจอเทวดาเขามาเขามาทานน้ำ
ได้เห็นเลขแล้วฝันเห็นเทวดา
เออใส่สุดขาวน่ะเต็มแสดงว่าคนมาทานเนี่ยแสดงว่าเลขเขาแล้ว
โอ
มันให้
้
แล้วแล้วแล้วแต่บ่ได้ฟันเนี่ยนี่เปิดให้มึงนี่ขนลุกบ้าโลด
จ้า
เพิ่นมาสัมผัสเขาแสดงว่าแม่นแล้วตัวนี้เลยแล้วแต่โยมมาว่ายานนี่
โอ้ยออกโลดเถอะสามศูนย์เก้ากับสองหก
ก็เจ้ามาซื้อกาแฟมามาถวายเลยเออให้ได้เด้อจะรับปากไปแทงเป็นแสนเด้อจะแทงไปโลดตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยแล้วแต่
เฮ้ยมาหาร้อยแล้วกันปูบอกอัดไปนี่เจอตัวละพันหมดแล้ว
เออ มันมันต้องผู้ติดตามมันก็สิมันแต่เขาเจ้าเขาต้องมีเงินก่อนเด้บอกว่ายังบ่ได้เงินนี่จะเพิ่งไปเชื่อ
แม่นจ้าปูอีหลีงวด
ไอ้แค่หน่อยๆก่อนละตัวละร้อยคูณร้อยจะได้แล้วแต่
ค่ะงวดแรกนี่งวดแรกนี่
เรียบ่ให้เพราะว่าคนยังเขายังบ่เชื่อเขา เอออยากให้โยมได้หั่นล่ะได้ตังค์มันจะออกพรรษาแล้วไปกินไปทาน
ค่ะ งวดแรกนี่คนยังบ่เบิ่งดอกปู
อันนี้มันได้มาแต่ เขาบ่ได้มันแต่จะเพิ่งไป คนเขาบ่เชื่อง่ายจะเรียกพวกเขาจะผู้ติดตามประจำน่ะมันฮู้
อีหลีล่ะปูคันว่าเขาฮอดสองสามงวดเพิ่นบ่นั่นดิ
อืม เพราะว่าอยู่นี่เคยอยู่ปราสาทมันค่อยขังเขาไปอยู่เดี๋ยวจะออกพรรษาจะไปปราสาทอะไรไปปรากฏอยู่พุ่นมันคือต้นตะเคียนนั่นแหละ
จ้า
ให้บ้านอำเภอเพชรก็ถือกันรวยจน ถามไม่โหลดบ้านโพธิ์สวรรค์น่ะ
ค่ะ
ก็ให้เลยโอ้ย
โอ้ บ่แม่นปู่องค์นั้นบ่ที่เราเคยไปสัมภาษณ์
เอาไม่ข่อยเป็นแสนตัวตัวให้ย้ายกันนะ
ค่ะ
เออมันนี่ไปทะเลาะกับพระอยู่น่ะไปเฮ็ดโบสถ์อย่าเพิ่งไปตั้งศาล
จ้าปู
ตั้งศาลแล้วผมซื้อบ่ได้เด้อมันมันบ่ออกอีหลีข่อยว่าแล้วก็ไปเปิ้นซื่อ
อื ม
เสียหายนะ ไปตั้งศาลจะได้เลขน้ำข่อยละไปซื้อไปตั้งศาลแต่ว่าไปตั้งมันไปเอาอาจารย์ไปมาสวดตัวนี้
ค่ะปู
แล้วเจ้าแล้ว จ้อยจัก
<laughs>
เออ
เอาอีกจักเทื่อในปูเน้นตัวใดก่อนจ้า
มันมา เออสามศูนย์เก้ากับสองหกนั่นแหละข้างล่างน่ะ
สามศูนย์เก้ากับศูนย์หกหาซื้อได้
แค่นั้นแหละ บ่ต้องกลับเลยเออสามศูนย์เก้าน่ะไปกลับให้แล้วตัวเปิดมันเป็นศูนย์
จัดเลย
ศูนย์เก้าสามมาข้ามดอกตัวเปิดนะตรงตรง
ค่ะ
เพราะว่าแต่แต่ว่าคันมันจะออกตรงๆในสามสองสี่น่ะ
มัน ค่ะ มันใจล้านเปอร์เซ็นต์บุละติ
เออ เอา เออมันถูกก่อนเดี๋ยวจะรู้เองดอก
จ้า
เออ
ซื้อแล้วรอรับตังค์เลยบอกปู
เอา มีแค่นี้บอก มีแค่นี้บอก
ค่ะ
เออเอาขอเจริญพรเนี่ยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
ปู่เลาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ถามเลาแหน่
อยู่บึงกาฬ
เด้อ หลวงพ่อจะเป็นนั่นแหละ
อ๋อ
จ้าปู
เป็นแค่แนวทางแต่อยากให้ญาติให้โยมได้ทุกผู้ทุกคนแหละมันจะออกพรรษาแล้ว
ค่ะ เพราะว่า
เอาแค่นี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณปูหลายๆค่ะ
อ่าขอเจริญพร